เตรียมขย่มขวัญคู่แข่งทั้งรถน้ำมันและ EV New Camry เตรียมเปิดตัวในไทย ตุลาคมนี้ พร้อมกับรุ่นย่อยใหม่ 3 รุ่นย่อย HEV HEV Premium และ HEV Luxury สวัสดีแฟนทุกคนนะครับ วันนี้มาอัปเดต New Camry HEV ที่จะเปิดตัวในไทย 10 ตุลาคมนี้นะ จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดล้วน จะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อย 2.5 ลิตร Hybrid Dynamic Four พละกำลัง 230 แรงม้า อ้างอิงจากเวอร์ชั่นสิงคโปร์ ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2023 ปีที่ผ่านมา Camry ได้เปิดตัวที่สหรัฐอเมริกา ตามหลังมาด้วยที่จีน และในไต้หวันตามมาด้วย ในวันที่ 4 กรกฎาคม 2024 ที่ผ่านมา คาดการณ์เวอร์ชั่นไทย จะมีดีไซน์หน้าตาแบบไต้หวัน ซึ่งมีรายละเอียดปลีกย่อยเช่น ชุดไฟตัดหมอก ต่างจากเวอร์ชันอเมริกาและจีน มีการผสมผสานระหว่าง 2 แบบสำหรับเวอร์ชั่นไทย คาดการณ์ว่าจะอ้างอิงภายนอกและภายในห้องโดยสาร เช่นเดียวกับเวอร์ชั่นไต้หวันและเวอร์ชั่นสิงคโปร์ จะมีให้เลือกเพียงขุมพลังเดียว HEV Hybrid ยกเลิกเครื่องยนต์เบนซินล้วน 2.5 ลิตรออกไป เช่นเดียวกับคู่แข่งอย่าง Honda Accord New Toyota Camry เวอร์ชั่นไทย เตรียมเปิดตัวเดือนตุลาคม 2524 นี้ คาดว่าจะมี 3 รุ่นย่อย โดยขุมพลังจะเป็น HEV Hybrid เริ่มตั้งแต่ HEV รุ่นเริ่มต้น HEV Premium HEV Premium Luxury ในส่วนของขุมพลัง New Camry ในปี 2024 นี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร Dynamic Four ให้กำลังสูงสุด 188 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 221 นิวตันเมตร 3,200 รอบถึง 5,200 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 136 แรงม้า PS แรงบิดสูงสุด 208 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้กำลังสูงสุดถึง 230 แรงม้า PS จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ขับเคลื่อนล้อหน้า ในส่วนของมิติตัวรถมีความยาวที่ 4,920 มิลลิเมตร กว้าง 1,840 มิลลิเมตร สูง 1,455 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,825 มิลลิเมตร ในส่วนของด้านท้าย สามารถบรรจุสัมภาระได้ถึง 500 ลิตร เมื่อเทียบกับรุ่นปัจจุบันพบว่ามีความยาวเพิ่มขึ้นถึง 35 มิลลิเมตร และกว้างเท่าเดิม เตี้ยลง 10 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อเท่าเดิม มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ขนาด 235/45 R18 ไฟหน้า LED Daytime Light ไฟท้าย LED หน้าจอเครื่องเสียงขนาด 12.3 นิ้ว รับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย ระบบเครื่องเสียงพรีเมียมรอบทิศทาง ลำโพง 9 ตำแหน่ง มาพร้อมกับระบบสั่งการ รวมไปถึงหน้าจอเรือนไมล์ขนาด 10 นิ้วดิจิตอล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบชาร์จแบบไร้สาย ม่านบังแดดประตูหลัง ม่านบังแดดกระจกบังลม ปรับด้วยไฟฟ้า มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ถือว่ามีมาให้อย่างเต็มไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคัน 360 องศา เซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลัง 8 จุด รวมไปถึงระบบดึงพวงมาลัยกลับเมื่อรถออกนอกเลน และระบบช่วยเตือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขณะถอย หรือเตือนขณะคนเดินข้ามถนนรวมไปถึงคนขี่จักรยานยนต์ ถุงลมนิรภัย 8 ตำแหน่งคู่หน้าด้านข้าง ม่านนิรภัยหัวเข่าคนขับ และกลางเบาะคู่หน้า ในส่วนของสีที่มีจำหน่ายถ้าอ้างอิงจากเวอร์ชันสิงคโปร์จะมีให้เลือกทั้งหมด 7 สี สีขาว สีน้ำเงิน สีเทา สีดำ สีแดง สีทองแดง และสีน้ำเงิน ในส่วนของภายในจะมีให้หมด 3 สี สีดำ สีเบจ และสีน้ำตาลสำหรับแฟนๆ Camry ในบ้านเราก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้นะจะมีการเปิดตัวในบ้านเราออปชั่นสเปครวมไปถึงรูปร่างหน้าตาจะออกมาโดนใจพี่น้องหรือเปล่านะครับรวมไปถึงออปชั่นนะจะใส่มาเหมือนกับเวอร์ชั่นต่างประเทศไหมราคาไม่ต้องบอกนะครับอยู่ระดับเดียวกันกับ Accord แน่นอน ซึ่งต่างประเทศถือว่าราคาก็ต่างจากบ้านเรานะครับอันนี้ก็ต้องไปค้นหาดูนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต่างจากบ้านเราค่อนข้างที่จะเยอะเลย ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่คนไทยให้ความสนใจแล้วก็ให้ความนิยมนะสำหรับตัว Camry นะครับรุ่นใหม่นี้นะก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับมาพร้อมกับตัว HEV นะ HEV Premium แล้วก็ HEV Luxury นะครับก็เป็น 3 รุ่นย่อยใหม่ของเขานะก็ยกเลิกนะเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเบนซินล้วนนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวไฮบริดนะเข้ามาเยอะหน่อยนะในช่วงนี้นะครับเพราะว่า EV ก็ค่อนข้างที่จะกระแสมาแรงนะโตต้าก็ต้องมีการปรับตัวนะครับเราน่าจะได้เห็นรุ่นใหม่ๆนะครับแล้วก็มีตัวไฮบริดนะเข้ามาทำงานร่วมรวมไปถึงกระบะแล้วก็ SUV นะในบ้านเราตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสนะครับต้องรอติดตามสำหรับสาวกโตโยต้านะครับทุกรุ่นที่จะเปิดตัวในบ้านเราในปี 2025 นี้น่าจะได้เห็นมากขึ้นเยอะกว่านี้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ